และนี่คือ สี่ วิธีนะครับที่จะทำให้เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กสามารถขายดีได้โดยไม่ต้องแข่งราคากับใครครับ กด save โพสต์นี้เอาไว้เลยนะครับ เพราะมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในการทำธุรกิจแน่นอนครับ วิธีการแรกนะครับนั่นก็คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ของคุณนั่นเองครับ และรวมถึงการ branding สินค้าของคุณด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะครับ ความน่าเชื่อถือนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะครับ ดังนั้นนะครับส่วนใหญ่คนที่ทำเลยและผิดวิธีมากๆเลยก็คือการไปลดราคาเพื่อตัดราคาเจ้าใหญ่ แต่โค้ชบีจะบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเสมอไป ถ้าคุณมีตัวตนบนโลกออนไลน์ และในขณะที่คุณสร้างตัวตนไปด้วยนั้นเนี่ยโค้ชบีแนะนำให้คุณนะครับ branding ตัว Product หรือตัวสินค้าคุณควบคู่ไปด้วยครับ มันจะทำให้คุณนั้นเนี่ยแกร่งทั้งในแง่ของตัวตนคุณเอง และแกร่งทั้งในแง่ของ branding ของสินค้านะครับและเมื่อคุณมีตัวตนบนโลกออนไลน์ บวกกับสินค้าคุณเนี่ยมี branding ที่ชัดเจนนะครับคุณจะไม่จำเป็นต้องลดราคาเพื่อแข่งกับคู่แข่งคุณแล้วครับ เพราะคู่แข่ง เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่นะครับไม่ยอมสร้างตัวตนและไม่มี branding สินค้าที่ชัดเจน การที่ผลิตภัณฑ์คุณหรือตัวตนคุณโดดเด่นขึ้นเหนือแบรนด์อื่นๆนั้นเนี่ยย่อมเป็นข้อได้เปรียบในเรื่องของราคาครับ และวิธีการที่สองนะครับนั่นก็คือการสร้างประสบการณ์ซื้อที่แตกต่างกันครับรวมถึงประสบการณ์การบริการด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดคุณเปิดร้านอาหารนะครับแล้วคุณสามารถสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้านะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยมากินข้าวร้านอาหารคุณแล้วเนี่ยไม่เพียงแต่เฉพาะกินข้าวอย่างเดียว ยังสามารถถ่ายรูปได้อวดเพื่อนได้ลงโซเชียลได้ หรือการแต่งหน้าอาหารให้สวยงามนะครับเพื่อให้ลูกค้านั้นเนี่ยสามารถถ่ายแล้วก็โพสต์แล้วก็ยกระดับตัวของผู้โพสต์เนี่ยทำให้มีความรู้สึกว่ามากินร้านหรูๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการขายประสบการณ์ที่แตกต่าง ซึ่งการทำแบบนี้คุณจะไม่จำเป็นต้องแข่งราคากับใครนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณขายของประเภทซื้อมาขายไปนะครับหรือขายของบนโลกออนไลน์ การสร้างประสบการณ์ซื้อที่แตกต่าง ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เรานั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องแข่งราคายกตัวอย่างเช่นนะครับคุณอาจจะเพิ่มประสบการณ์ใหม่ในการซื้อครับถ้าเกิดลูกค้าซื้อเสื้อผ้าที่ร้านคุณ คุณรับประกันเปลี่ยนไซส์ให้ในกรณีที่ใส่ไม่พอดีเนี่ยภายใน เจ็ด วัน กรณีแบบนี้แหละครับคือการสร้างประสบการณ์ซื้อที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นคุณลองไปจับจุดธุรกิจคุณดูนะครับว่าคุณสามารถสร้างประสบการณ์ซื้อที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น จากร้านอื่นได้อย่างไร ถ้าคุณสามารถทำตรงนั้นได้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องแข่งราคากับใคร อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับตอนที่โค้ชบีขายปลีกขายเสื้อผ้าอยู่นั้นเนี่ยโค้ชบีนั้นเนี่ยก็สร้างประสบการณ์ซื้อครับร้านขายเสื้อผ้าเหมือนเหมือนกันในตลาดเต็มไปหมดเลยครับแต่สิ่งที่โค้ชบีทำให้แตกต่างนั่นก็คือเวลาลูกค้ามาซื้อชุดกับเราครับแล้วเกิดเขาใส่ไม่พอดีนะครับหลวมเกินไปใหญ่เกินไปนะครับที่ร้านเรามีบริการตัดเย็บแก้เก็บเข้าทรงให้ลูกค้าโดยที่ลูกค้านั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาไปแก้เองเลย แล้วเราก็คิดค่าเก็บทรงแก้ทรงไปครับและการทำอย่างนี้นะครับราคาสินค้าของร้านโค้ชบีนะครับก็สูงกว่าร้านอื่นๆด้วยนะครับแต่ ร้านโค้ชบีขายดีอยู่ร้านเดียวเลยครับ เพราะประสบการณ์ซื้อสร้างความแตกต่างได้นั่นเอง และวิธีการที่สามครับนั่นก็คือการที่คุณต้องทำคอนเทนต์ป้ายยาให้เป็นครับ ต้องยอมรับนะครับว่าในโลกยุคปัจจุบันการขายของออนไลน์คอนเทนต์สำคัญมากกว่าตัวสินค้าซะอีกนะ สินค้าดูธรรมดามากเลยครับ แต่ทำคอนเทนต์ออกมาได้ดีทำคลิปออกมาได้ดี รูปสวยกราฟิกสวยนะครับ มีคำพูดจูงใจนะครับ ขายผลลัพธ์ก่อนแบบนี้นะครับ มันทำให้กระตุ้น inner หรือความอยากของคนภายใน แบบนี้เขาเรียกว่าทำคอนเทนต์ป้ายยาเป็นครับ และจากสถิติพบว่านะครับ คนซื้อของออนไลน์ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยมักจะถูกกระตุ้นด้วยคอนเทนต์ป้ายยาแล้วอารมณ์ในการซื้อสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าเหตุผลแพ้เรื่องของอารมณ์ครับ เหตุผลคืออะไรครับ เหตุผลก็คือการเปรียบเทียบราคากับร้านอื่นครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณรู้อย่างนี้แล้ว ถ้าเกิดคุณทำคอนเทนต์ป้ายยาเป็นกระตุ้นเร้าอารมณ์ให้เกิดความอยากซื้อ คนจะเปรียบเทียบราคาน้อยลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และวิธีการที่สี่นะครับนั่นก็คือการทำให้เขาเชื่อใจคุณครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดลูกค้านะครับมาซื้อของที่ร้านคุณนะครับครั้งแรกนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่เชื่อใจคุณเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเขาสั่งคุณรอบสองรอบสามแล้วเขายังคงได้สินค้าที่ดี มีคุณภาพไม่มีปัญหาอะไรนะครับเขาก็จะเริ่มไว้ใจกับแบรนด์คุณหรือสินค้าของคุณแล้วครับ ดังนั้นนะครับการเอาลูกค้าเก่าให้มาซื้อซ้ำนะครับทำให้เขาเกิดความไว้ใจเชื่อใจ เขาจะเปรียบเทียบราคาน้อยลง เขาจะซื้อโดยที่เขาเลิกเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นแล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่การซื้อครั้งแรกจนการซื้อซ้ำหรือการบริการหลังการขายการสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ครับทำให้คุณไม่ต้องแข่งราคากับใคร save โพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้ให้กับเพื่อนคุณที่กำลังทำธุรกิจขายออนไลน์อยู่ แล้วเจอปัญหาเรื่องตัดราคารู้นะครับรับรองว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเขามากๆเลยครับถ้าคุณสนใจอยากเรียนคอร์สการตลาดออนไลน์ในเชิงลึกนะครับโค้ชบีมีคอร์สสอนแบบนี้ตรงๆกับคุณเลยครับชื่อคอร์สว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ปั้นยอดขายยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปี ถ้าคุณสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลย ถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับคุณสามารถกลับไปที่หน้าช่องของโค้ชบีนะครับจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับและเลือกเมนูสนใจคอร์สเรียนนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะมีขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับให้คุณสังเกตมุมขวาบนนะครับกดจุดสามจุดด้านบนนะครับแล้วให้คุณเลือกเมนูเปิดด้วยเบราว์เซอร์แล้วมันจะเด้งไปที่หน้าแชทของเพจโค้ชบีครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์